สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ วันนี้เป็นเวลาตอนเย็นนะคะ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ มาดูน้องกาลเกตกับพ่อขุนช้างนะคะ อยู่ที่โรงใหญ่นะคะ วันนี้ฝนตก ก็เลยเอามาอยู่ที่โรงนะคะ ส่วนพี่หม่ำก็เอาไปแล้วนะคะ พี่หม่ำเอาไปผูก แล้วนะคะ นี่กำลังเอาพ่อขุนช้างไปผูกนะคะ นะคะ เอาพ่อใหญ่พ่อขุนช้างนะคะ ไปผูก ผูกกินอาหารที่บ้านนะคะ และน้องกาลเกตของเรานะคะ วันนี้พ่อใหญ่กับน้องกาลเกตก็มามัดอยู่ที่นี่นะคะ มาถ่ายให้ชมกันตอนเย็นๆนะคะ พ่อขุนช้างก็เดินตามพ่อกี้ไปแล้วนะคะ เดินตามพ่อไปแล้วนะคะ เดินตามควานกี้ไปแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นไม้ที่โค่นเมื่อวานนะคะ ที่ลมพายุเข้าเมื่อวานนะคะ โค่นล้มไปสองต้นนะคะ เนี่ยค่ะ พ่อขุนช้างไปแล้วนะคะ พาพ่อขุนช้างไปผูกไว้กินอาหารตอนเย็นนะคะ เดินไม่ทันช้างนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เอามาผูกอยู่นี่นะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านควานกบนะแฉะมากเลยนะคะ ฝนตกเมื่อคืนอีกนะคะ ก็เลยพาเขามาผูก ข้างหลังบ้านนะคะ
มอบให้กลุ่มพลังตะเคียนเตี้ยทุกคะแนนเสียงถือเป็นกำลังใจที่สำคัญ จะผลักดันให้กลุ่มพลังตะเคียนเตี้ยทำหน้าที่เพื่อพี่น้องชาวตำบลตะเคียนเตี้ยในอนาคตต่อไป
เนี่ยค่ะเราเอามามัดไว้ตรงนี้นะคะ ข้างหลังบ้านนะคะ
ตะเคียนเตี้ย เมืองแห่งความสุข
ดูท่าแล้วที่ตรงนี้ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะคะ นะคะจะมัดให้เขากินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ มัดตอนเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะเป็นพ่อขุนช้างวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ เป็นพ่อใหญ่ของช่องเราเลยนะคะ ช่องขุนช้างสะพานบุญนะคะ พ่อของน้องใบบุญเองนะคะ ชื่อพ่อขุนช้างนะคะ ป้าไปเล่นกับน้องใบบุญกันต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะใบบุญจอมซนของเราอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> อะไรนี่ลูกมาถ่ายปุ๊บ เออให้ <laughs> ให้ใส่กล้องเลยนะคะ ขอใบบุญอึแป๊บนึงนะคะว่าฉี่นะคะ ไม่ได้อึนะคะฉี่นะคะ โอ้ยท่าฉี่นะคะ ไม่ได้อึนะคะ <laughs> ใบบุญทำไมท่าฉี่ เน่หันใส่กล้องอีก ใบบุญ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  วิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะเร็วมากเลยนะคะ ฮ่า เป็นไรคะแม่เป็นไรคะแม่เหมยเป็นไรคะ แม่เหมยหนูเป็นไรคะอุ้ยยุงเยอะมากเลยนะคะ ฝนตกเพิ่งหยุดตกนะคะ แม่บุญจำซนอยู่นี่ค่ะ ไล่ไก่แล้ว ชน น้องไก่เข้าไม่ได้นะคะไล่เลยนะคะ เป็นไร แม่เหมยร้องทำไมคะ ไปเลยลูกว้าเห็นกล้องปวดอึเลยเนี่ยหันมาอึใส่กล้องอีก ใบบุญจบสนของเรานะคะ ถอยไปแล้วนะ <laughs> ถึงแล้วนะคะ ใบบุญ เน่เน่ อย่าเล่นลูกอย่าเล่น เออแล้ว วิ่งนะเด็กดื้อจะวิ่งนะวิ่งซน <laughs> ดูกลางขานะดูท่านะคะ ดูท่าใบบุญนะคะ ใบบุญ โอ้พี่ขาวพี่ขาว มาลงมาแล้ว อืมใบบุญ ใบบุญมานี่แล้วลูกมา มานี่แล้วลูกมา มานี่มานี่ มาแล้วแล้ว ยังไม่เสร็จนะ
ไปผมอุ่นทูเซจูละเฟเรื่องที่หนู
ช่วยพ่อทำ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มานี่มานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แฉะนะคะฝนตกก็เลยแฉะหน่อยนะคะ เยอะนะคะมาดูแม่มวยทานอาหารนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากไว้แม่ซีทุกท่านนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอให้แม่แม่ เอฟ ซีทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ